จังหวัดอุดรธานีประชุมจัดทำแผนขับเคลื่อนเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนของจังหวัดประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ฉบับทบทวน เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาที่ศูนย์การประชุมมณฑาทิพย์ฮอลล์นายณัฐพลวิถีรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเป็นประธานการประชุมจัดทำแผนขับเคลื่อนเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนของจังหวัดประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ฉบับทบทวนและจัดทำแผนขับเคลื่อนเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนของจังหวัดอุดรธานีประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยมีผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นภาคประชาชนภาคศาสนาภาคสังคมภาคเอกชนภาคสื่อมวลชนจำนวนหนึ่งร้อยสี่สิบคนเข้าร่วมในการประชุม จังหวัดอุดรธานีได้จัดทำแผนพัฒนาที่ยั่งยืนประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อใช้เป็นกรอบแนวทางการดำเนินงานกำหนดตัวชี้วัดของจังหวัดและรายงานข้อมูลให้กับทางจังหวัดได้รับทราบพบว่าจังหวัดอุดรธานียังขาดฐานข้อมูลในบางตัวชี้วัดและบางตัวชี้วัดยังไม่มีความชัดเจนจึงได้จัดประชุมในครั้งนี้ขึ้นเพื่อชี้แจงให้ความรู้เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนทั้ง สิบเจ็ด เป้าหมายและตัวชี้วัดตามเป้าหมายทั้ง สิบเจ็ด เป้าหมายเพื่อติดตามการขับเคลื่อนเป้าหมายของการพัฒนาที่ยั่งยืนของอุดรธานีกรอบการพัฒนาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และจัดทำแผนงานโครงงานเพื่อบรรจุในแผนขับเคลื่อนเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนของจังหวัดอุดรธานีประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
นี่คือภาควิชาการและศาสนาวันนี้ได้ท่านพระครู ภาคเอกชนจะมีหลายๆภาคอุดรธานีเรามีทั้งหอการค้าอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวยังสมาร์ทอะไรเยอะแยะเลย แต่ท้ายที่สุดการพัฒนาถ้าอะไรที่ไม่ยั่งยืนสื่อมวลชนเขาก็จะบอกเราเช่นเดียวกัน เช่นวันนี้ที่ผมเดินทาง